วันนี้ทีมงานโฟทีมาที่บ้านพบพิสัยนครสวรรค์อีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกี่ยวข้าวนะฮะด้านหลังอยู่นั้นนะครับก้าวไล่ของคุณตูนคุณ,คณเกษรวงวิภาคนะครับให้คุณตูนเล่าให้ฟังดีกว่านะครับว่าการใช้โฟทีของเราเนี่ยเห็นผลดีอย่างไรนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ใช้โฟทีมา ติดต่อกันยาวนานต่อเนื่องถึง4ปีก่อน<า>ที่จะใช้โฟทีเห็นบอกว่าเมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเคมีเยอะมากเยอะมากเกิน,กน,นอะเกินาเก <ใน S 1> <ห>ินาอะไรก็คือจะใส่อัดทีละ555 5, 5, 5, ก็ประมาณ15 15, 15กระสอบแล้วหลังจากเจอโฟทีแล้วครับหรเห็นบอกว่าปุ๋ยนี่แบบใช้แค่พรมบางๆเองก็คือใช้แค่เหมือนคือเหมือนมีความเข้าใจมากขึ้นพอเราพ่นโฟทีไปแล้วก็เขามีความแตกต่างคือข้าวเริ่มงามเริ่มเขียวเราก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะก็ ฉโลมฉโลมแค่พอให้เขาได้กินไปก็ครั้งแรกอันนี้ก็ใส่ไปสี่ลูกเก้าไร่รอบแรกสี่ลูกรอบที่สองอีกสามลูกก็เป็นเจ็ดลูกเจ็ดลูกจากเมื่อก่อนนี้สิบห้าลูกเท่ากับว่าคุณตูนเนี่ยลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งปุ๋ยไม่ใช่ลูกระบาสสองบาทนะนลูกละหกเจ็ดร้อยนะครึ่งหนึ่งก็หลายพันอยู่นะอันนี้พันอะไรที่กำลังเกีียวนี้อันนี้พันจัสมินค่ะจัสมินนะครับพันยอดชิดของคนไทยนะฮะชั่วโมงนี้นะครับ เมื่อก่อนนะนะคะที่ยังไม่เจอโฟทีก็คือนาแปลงนี้นะคะที่กําลังเกี่ยวก้าวไล่ก็จะได้ไม่เกินสาอุ้มอะเมื่อก่อนนี้ได้สามอุ้มก็ประมาณสักห7เกวียนไม่เคยเกินเลยค่ะประมาณนี้ใช่ค่ะไม่เคยเกินเเกวียนแต่ตั้งแต่เราเจอโฟทีนะคะแล้วมาใช้ผลิตภัณฑ์โฟทีก็คือได้สี่อุ้มก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งได้ถึง11ตันสิตันก้าวไล่เนี่ยนะค่ะ ก่อนหน้านี้ช่วงสงการฝนก็หนําเยอะเลยเล่าให้ฟังเลยครับฝนสี่ตลบติดต่อกันตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ฝนตกตั้งแต่สิบสองไหมจำไม่ได้แล้วค่ะอาจารย์แต่วันที่สิบสามนี่ตกมากเลยลูกเห็บหนุนเนี่ยต้นไม้ใหญ่โค่นตอนวันนั้นหนูอยู่เวรเนาะต้นโพมันโค่นไงคือก็เลยมีความแบบข้าวฉันพังหมดแล้วมั้งเพราะว่ากําลังเหลืองถ้าโดนล,ลูกเห็บลูกเห็บขนาดนั้นอะข้าวเราจะหล่นเป็นแท้แทๆแท้แต่บังเอิน พอฝนหยุดเนาะหนูก็รีบมาดูนาปรากฏว่าไม่ล้มเลยแต่น้ํานี่ครึ่งต้นเลยนะน้ําขึ้นมาเต็มท้องนาเลยตรวจแปลงทั้งหมดลหลายแปลงเนี่ยแปลงเล็กแปลงน้อยแปลงที่กาลังเกี่ยวด้วยกาวลายแล้ววันนี้ยังไม่แห้งดีเลยยังเป็นที่โคนอยู่เลยไม่ล้มแม้กระทั่งโดนฝนทั้ง3ามสี่ตลบ 3- ามสี่รอบนะครับลูกเห็บตกด้วยนะฮะช่วงสงการเนี่ยที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆเลยวันเนี้ย6ิเมษายนปี64ได้เกี่ยวข้าวนะครับก็ เป็นความภาคภูมิใจของเกษตรกร,ร,กรอีกท่านหนึ่งที่กังวลมากเลยใช่วันนี้เกี่ยวแล้วนอนหลับแล้ววันนี้คือ,คอไม่เครียดแล้วใช่ไม่เครียดแล้วคือเกษตรกร,ร,กรลงทุนแล้วทุกคนเลยค่ะไม่ว่าจะนาเยอะนาน้อยยิ่งถ้าลงทุนมากๆถ้าฝนฟ้ามาแบบเนี้ยเสียหายหมดคเครียดนอนไม่หลับแล้วเพื่อเอความดันขึ้นอีกอแต่ทีนี้นพอเราเนาะเรามั่นใจไงว่าฟทีเราเนี่ยต้นแข็งแล้วเราใช้อยู่ประจําถึงล้มก็ล้มต้นไม้ใหญ่ยังล้มเลยแต่ทีเนี้ยปรากฏว่าล้มก็ ไม่ไม่ล้มเนาะแค่อเอ็นช่วยๆก็มไม่เสียหายช่วยๆแบบ<ช>น้มๆนิดนึงด้วยด้วย,ด,วยด้วยพายุเข้านะครับ,รบแต่ว่าเข้าที่เช็คมาทั้งหมดทั้งแปลงเนี่ยไม่มีข้าวล้มแบบละเนลหน้านะครับฝากอะไรกับผู้ชมอีกครั้งนะครับบางคนก็ยังกล้าๆกลัวๆอยากลองอยากใช้แต่ไม่กล้าลองอยากให้ใช้เถอคะค่ะอันนี้คือคำยืนยันจากเกษตรกร,กรที่ใช้จริงะคะใช้ดีจริงคะ่ะไม่โกหกเพราะว่า เรื่องต้นทุนเนาะมันล้อเล่นกันไม่ได้ต้องลองค่ะถึงจะรู้ค่ะวันนี้ผมและคุณตูนต้องขอลาผู้ชมไปเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ